สวัสดีครับ ผมชื่อนายศิริชัย ผมมีความคิดเห็นว่าประเทศไทยควรเข้าร่วมประชาคมอาเซียนอย่างยิ่งครับ
สวัสดีครับผมนัทครับ
สวัสดีค่ะสุภาตาค่ะ ดิฉันคิดว่านะคะประเทศไทยเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเข้าประชาคมอาเซียนค่ะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ บ้านเราอ่ะยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเออจะเข้าได้ไงแกว่าไงบ้าง
ผมว่าเหมือนกันครับ
ที่คุณไม่เห็นด้วยอ่ะ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนบ้างล่ะ
โหสิริชัยก็กลุ่มประชาคมอาเซียนหรือ AEC อ่ะก็คือการรวมกลุ่มกันของแต่ละประเทศในกลุ่มภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไงล่ะที่รวมตัวกันถึง10ประเทศเลยนะ
ถึงจะมีผลประโยชน์เข้ามามากมาย แต่ถ้าประเทศเราไม่มีการเตรียมพร้อมก็จะทำให้เราเสียเปรียบประเทศเพื่อนบ้านนะ
อืม
ยังไงล่ะ ผมยังไม่เห็นว่าประเทศไทยไม่พร้อมที่จะเข้าร่วมประชาคมอาเซียนตรงไหนเลย ลองคิดถึงผลประโยชน์ที่จะได้รับในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองการเศรษฐกิจ การศึกษา ผมเห็นว่าประเทศไทยต่างได้รับผลประโยชน์ทั้งนั้น ไหนคุณลองว่ามาซิว่าประเทศไทยไม่พร้อมที่จะเข้าร่วมประชาคมอาเซียนยังไง
อย่างเช่นภาษาอย่างเงี้ยบ้านเราอ่ะยังพูดภาษาอังกฤษสู้เขาไม่ได้เลยอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์อย่างเงี้ยเวียดนามอย่างเงี้ยบ้านเราอ่ะยังสู้เขาไม่ได้อีกเยอะเขาอ่ะพูดเก่งจะตายไปแล้วเราจะไปสู้เขาได้ไง
ก็ไหนจะการเมืองเศรษฐกิจคอร์รัปชัน
เออแบ่งสีแบ่งชนชั้นแบบตีกันอ่ะไม่มีความสามัคคีกันสักอย่างเราจะไปสู้ประเทศอื่นเขาได้ยังไง
อืม อย่างนี้ประเทศเราก็สู้ประเทศอื่นไม่ได้ละสิ
สู้ไม่ได้แน่นอนถ้าประเทศเราไม่มีการเตรียมพร้อมก็ไปสู้กับประเทศอื่นเขาไม่ได้หรอก
ใช่ถ้าไม่มีความพร้อมในทุกด้านนะบ้านเราก็สู้เขาไม่ได้หรอก
เออใช่
เราต้องเตรียมตัวยังไงล่ะ เราควรเริ่มจากตรงไหนอะ
รัฐบาลสิยังไม่มีความเตรียมพร้อมความตื่นตัวที่จะนำพาประชาชนอะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเลย
ประชาชนอ่ะก็ไม่รู้ต้องทำตัวอย่างไรจะรับมือยังไงและจะพึ่งใครได้
ตายแล้วว่า
ตายแน่
เละเทะ
เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆ แต่ถ้าประเทศไทยมีการเตรียมพร้อมรับมือที่ดีกว่านี้ล่ะ ประเทศคงได้รับผลประโยชน์จากการเข้าร่วมครั้งนี้มากมาย
ๆของคุณแต่ถ้าประเทศเรามีความเตรียมพร้อมมากกว่านี้นะ
ประเทศของเรามีรายได้เพิ่มขึ้นจากการเข้ามาของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าขายหรือการท่องเที่ยว
ถ้าประเทศเปิด AEC นะบ้านเราก็จะมีชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นมีการแข่งขันที่สูงขึ้น สินค้าของเราถ้าไม่มีคุณภาพใครก็จะมาซื้อแรงงานของเราอ่ะถ้าไม่ดีใครก็จะมาจ้าง
แน่นอนเลย เราต้องพัฒนาตัวเองก่อน ถ้าประชากรของเรายังไม่มีคุณภาพเราจะไปแข่งกับชาติอื่นได้ยังไง
มันก็จริงนะ แต่ประเทศไทยก็มีจุดแข็งที่ได้เปรียบประเทศอื่นๆอีกหลายอย่าง
ยกตัวอย่างมาซิว่ามีจุดแข็งอะไร
ทำเลที่ตั้งของประเทศเราเป็นจุดศูนย์กลางของภูมิภาค รวมทั้งมีระบบสาธารณสุขที่มีคุณภาพ การขนส่งที่สะดวกไม่ว่าจะเป็นทางน้ำ ทางบก ทางอากาศ อีกทั้งประเทศไทยยังมีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำในการเกิดภัยธรรมชาติเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน
งั้นเหรอแล้วอย่างน้ำท่วมที่ผ่านมาล่ะสร้างความเสียหายกับประเทศเรามากเลยนะ
ภัยพิบัติน้ำท่วมที่ผ่านมาถือเป็นภัยพิบัติที่สามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้ทำให้เกิดการเตรียมการ อีกทั้งทำให้ความเสียหายลดลง
งั้นเหรอ
อ้อ และตลาดเศรษฐกิจของไทยยังมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากประเทศอินโดนีเซีย รวมทั้ง ระดับรายได้และกำลังซื้อของประเทศไทยมีสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านอีกนะ
แต่ก็อย่าลืมนะว่าประเทศของเราอ่ะก็มีจุดอ่อนเหมือนกันมันจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ไง
ก็จริงของคุณทั้งเรื่องภาษาที่คุณบอกผมไปแล้วกับการเตรียมความพร้อมยังมีประเด็นอื่นอีกเหรอ
แน่นอนเช่นการเริ่มต้นธุรกิจ
การเริ่มต้นธุรกิจงั้นเหรอ
การที่จะเข้ามาทำธุรกิจบ้านเราอ่ะก็ต้องติดต่อกับพวกราชการซึ่งมันซับซ้อนมากเลยซึ่งเกิดความยุ่งยากให้กับชาวต่างชาติที่จะเข้ามาทำธุรกิจบ้านเรา
ถูกของคุณ
นอกจากนั้นต้นทุนในการทำธุรกิจก็สูงขึ้นด้วย
โดยเฉพาะอัตราค่าแรงงานในตอนเนี้ยบ้านเราอ่ะอยู่ที่300บาท ซึ่งอัตราแรงงานของบ้านเราอ่ะมีค่าที่สูงมากกว่าประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย
แล้วปัญหาทางด้านการเมืองล่ะเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
เกี่ยวสิคุณทางด้านการเมืองการบริหาร คุณคิดว่าเศรษฐกิจบ้านเราตอนเนี้ยที่พัฒนาไปช้าๆเพราะอะไรล่ะ
เพราะความขัดแย้งทางการเมือง การคอร์รัปชันของนักการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐมั้ง
ถูกเลยล่ะ
แล้วทีเนี้ยคุณยังจะเห็นด้วยกับการเข้าร่วมประชาคมอาเซียนของประเทศไทยอยู่ไหมล่ะ
ชักไม่แน่ใจแล้วสิ
สิ่งที่ดีที่สุดนะคะในการที่จะเข้าอาเซียนได้ก็คือเราต้องปราศจากอคติต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันหรือว่าการร่วมมือกันโดยสิ่งเหล่านี้เราอย่ายึดตัวเราเป็นหลักของหรือประเทศไทยเป็นหลักแต่ควรจะก้าวไปสู่นานาประเทศได้อย่างเป็นสันติโดยการเข้าสู่อาเซียนค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Welcome, young friends. We're going on a special adventure today to a place you can call home, ASEAN. Are you ready?
The Association of Southeast Asian Nations, better known as ASEAN, was formed in 1967. ASEAN has 10 members. Brunei Darussalam, Cambodia, Indonesia, Laos, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand, and Vietnam.
The ASEAN Community, what is that?
The ASEAN community is a place where all the 10 countries come together to build a better life for everyone. Together as 10, we are stronger and can do more than one country alone. But to get there, we first have to walk through these three doors. Each door will show us a different part of the road that will take us to the ASEAN community. Let's see what's behind each door. This is the door of peace. We need all 10 countries to work together to keep the region safe. We won't let terrorists, pirates, and drugs come to ruin our countries. ASEAN countries don't fight one another. And we all live in peace. And where there is peace, we can have prosperity. We can enjoy the good things that come with stronger economic development. As we attract more investors, businesses will grow and there will be more jobs and opportunities. And one day, you may be able to work in any ASEAN country of your choice. Whether you are an engineer, a businesswoman, or a nurse. Outside the cities, agriculture will also become more advanced. Our farmers will benefit, and so will we. Our quality of life will improve. We will have better roads and transport systems, access to high-tech innovation, and be connected to the world.
And as good neighbors, we will also help one another prosper. But peace and prosperity are not the only part of the ASEAN community. Do you know what is the most important part?
People.
Absolutely. ASEAN governments work hard to ensure the people can enjoy a better life. And can you guess how ASEAN countries do that? By keeping our environment clean and green. Helping one another when disasters strike. Working together to fight nasty diseases. Finding ways for our people to learn about one another and to learn from each other. And finding ways to keep our families strong.
Are we too young to be part of this ASEAN community?
You're never too young. You can start with some simple things. Make friends with young people from other ASEAN countries.
Apa kabar?
And learn another ASEAN language if you can.
Kumusta? Sawadi. Minggalaba. Sabaidi. Xin chào.
Find out more about the region's history. Most of all, be proud of your identity as an ASEAN citizen and look forward to what the future holds. So, are you ready to be part of the ASEAN community?
Yeah!
And what about you?
สวัสดี
สมุตตา
ซินเจ้า
ผมนายภควัต จริยวัฒนา
สุภัตรา อ่อนนิ่ม นางสาวโชติกา ทักภิรมย์
นายศิริชัย สมิทธิปรีชาวงษ์
Selamat siang.
Selamat datang.
မင်္ဂလာပါ
สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร์ รัตนเจริญทรัพย์
สวัสดีครับ ผมนายณัฐนันท์ พรหมมาครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤติน ศุภศิริครับ
Selamat datang. 你好
สบายดี
รภัสชนก อ่อนน่วมค่ะ ธนิศา ธเนศวรค่ะ
ปิ่นพงศ์ ศรีไพโรจน์ สบายดี
อะไรอ่ะ
สบายดี